สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Food by ME Channel นะครับ วันนี้เรามาทำเมนูหม้อไฟนะครับ จาก ผักที่เหลือในตู้เย็นนะครับ แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผมนะครับ ก่อนจะไปดูขั้นตอนการทำอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผม โอเค เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ ได้ต่อไปก็คืออ่าขั้นตอนการทำมีอย่างไรนะครับผม ไปติดตามกันเลย โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็คือต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผมพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็เปิดฝาเลย ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผมตามใจที่เราชอบเลยต้มเส้นก่อนนะครับ ไปเลย หม้อนะครับผมเอาพอประมาณก่อนนะครับ พอใส่ผักของเราอีกนะครับผมก็ ลองใส่ไปสองห่อก่อนนะครับผมถ้าไม่อิ่มไงเนี่ยค่อยใส่เพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวมา ติดตามขั้นตอนต่อไปกันเลย โอเคครับเมื่อเส้นสุกแล้วนะครับผมเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ โอเค เมื่อใส่เครื่องปรุงเสร็จเราก็คนเลย อื้อหือ กลิ่นน่าทานมากเลยครับผมท่านผู้ชม โอเค เมื่อได้ที่แล้วนะครับผมเราก็นำผักที่เตรียมไว้มาใส่ได้เลยนะครับ โอเคครับผม นำไปเข้าเลย นี่ แล้วก็ไปเลยนะครับ โอเค ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับหม้อไฟนะครับก็คือ ไข่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ เมนูหม้อไฟนะครับจากของเหลือในตู้เย็นพวกผักนะครับแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเมนูนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ตามหอพักหรือน้องๆนักศึกษานะครับที่อยู่ตามหอพักนะครับสามารถทำกินง่ายๆถ้ามี หม้อนะครับหม้อสุกี้แบบนี้ก็สามารถทำกินได้เลยนะครับผมถ้า ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับผมเมนูหน้าอยากให้ทำอะไรสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับผม โอเคถ้าคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ